ครับสวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับเราจะมา ดูปัญหาของเจ้าตัว SKG นะครับ แล้วก็วิธีแก้ไขปัญหาของ SKG ว่าทำอย่างไรบ้าง ตัวนี้มีปัญหาเรื่องของเทอร์โมสตัทนะครับเทอร์โมสตัทนะครับตัว 140 องศานะครับ นี่นะฮะ กับตัว 85 องศา เกิดปัญหาก็คือมันไม่ตัดให้นะฮะมันร้อนเกิน พอเรา เสียบปลั๊กคาไว้หรือว่าแม้แต่เราปิด ตัว power แล้วก็ยัง ร้อนขึ้นเรื่อยๆนะฮะเพราะว่าพอเวลาเรามา สกัดกาแฟมันทำให้มันฟู่นะครับมันพุ่งก็เลยทำการเปลี่ยนอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับว่าจะเป็นตัวนี้หรือเปล่าเพราะว่าอันนี้คือตัวที่เสียแล้วนะครับสำหรับตัวใหม่ที่ผมซื้อมาผมทำการเปลี่ยนไปแล้วจะให้ดูข้างในนะครับว่า เป็นยังไงบ้างอันนี้เอามาเผื่อนะครับ ทีนี้ผมจะ ทำแตกต่างก็คือว่า ไอ้ตัว 85 เนี่ยตัว 85 นะฮะ ตัว 85 องศานะครับผมจะ เปลี่ยนเป็น 90 องศานะครับผมส่วน 140 ผมจะเปลี่ยนเป็น 145 องศาผมเปลี่ยนไปแล้วนะฮะผมซื้อมาจากใน Lazada นะครับผม ก็ทำการเปลี่ยนเดี๋ยวผมจะแกะข้างในให้ดูนะครับว่าลักษณะการแกะ SKG มันยากง่ายยังไงบ้างวิธีการแกะเป็นยังไงบ้างนะฮะบางคนก็อาจจะไม่รู้ ก็ลองมาดูกันนะฮะสำหรับวันนี้ น็อตที่เราจะแกะนะครับมันจะมีทั้งหมด4มุมนะฮะ นี่มุม1 2 3นะครับ4นะครับมันจะมีตัวลูกยางตัวนี้ปิดอยู่นะฮะปิดอยู่ข้างใน เราก็แกะตัวนี้ออกมาแกะตัวนี้ออกมาแล้วก็ น็อตตัวนี้นะฮะจะอยู่ข้างในแล้วก็ไขน็อตตัวนี้ออกมานะครับผมไขน็อตตัวนี้ออกมา ไขน็อตออกตัวนี้ออกมาทั้งหมด4มุมนะฮะ4มุม พอไขออกมาแล้วนะครับ ต่อไปนะฮะเราก็จะมาทำการแกะน็อต3ตัวนี้ฮะ1 2 3นี่นะครับ ก็ไข เสร็จแล้วนะครับก็ทำการเปิดด้านข้าง ตัวนี้นะฮะ ตรงข้างตรงนี้นะครับ ก็ใช้ไขควงนะฮะงัดเข้าไป ออกมาด้านหนึ่งก่อนนะฮะไล่ไปทีละข้างเพราะว่า เบื้องต้นเราถอด ไอ้น็อต4ตัวบริเวณนี้แล้วนะครับ น็อต4ตัวข้างล่างบริเวณนี้แล้วมันจะล็อกกันไว้เปิดแค่ด้านบนฮะปัญหาที่เจอนะฮะ เห็นไหมครับ เดือยล็อกตัวนี้ฮะมันจะยาวออกมาทีนี้เวลาเรางัด พยายาม ใช้ไขควงแบนงัดทีละข้างนะฮะไล่มาทีละข้างก่อนไล่มาจากข้างนี้ฮะไล่มาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็งัดปึ้งทีเดียวออกไปเลยนะครับเพราะว่า พองัดเสร็จแล้วเนี่ยเราก็เอาคัตเตอร์นะฮะ มาเฉือนบริเวณนี้ออกนะ พยายามเฉือนทั้งหมดถึง4มุมนะครับ เพราะว่าถ้าเราเฉือนแล้วครั้งต่อไปที่เราแกะมันจะแกะง่าย เมื่อกี้นะครับที่ผมบอกว่าให้เฉือนไอ้มุมตัวล็อกตัวนี้นะฮะเฉือนไปนะฮะมาดูกันว่ามันจะใส่ยากใส่ง่ายแค่ไหนแล้วจะถอดออก ได้ง่ายกว่าเดิมนะครับ ถ้าเราแกะออกนะครับจะสังเกตว่ามันจะง้างนะครับตัว สังกะสีไอ้ตัวนี้นะฮะมันจะง้างออกให้เราบีบกลับคืนไปนะครับ บีบกลับคืนไป บีบกลับคืนไปเหมือนเดิมแล้วก็ <coughs> ใส่ครับตัวนี้ใส่เสร็จแล้วนะครับ นี่ฮะ มันจะง่ายฮะเวลาแกะก็ ดึงอย่างนี้ออกเลยง่ายดีแต่ตอนแรกนี่โหโคตรแกะยากเลยครับ ตอนนี้แกะง่ายแล้วจะซ่อมจะอะไรก็ได้ก็ง่ายเร็วกว่าเดิมแล้วก็ประกอบกลับคืนเหมือนเดิมครับ เสร็จแล้วนะฮะ ที่ผมเปลี่ยนนะครับจะเป็นเทอร์โมสตัทตัวนี้คือตัวใหม่ที่ผมเปลี่ยน ไอ้สีน้ำเงินกับสีขาวนี่จะเป็นตัว140ผมเปลี่ยนเป็น145สำหรับตัวแดงๆนี่จะเป็น85ผมเปลี่ยนเป็น90ทำไมถึงต้องเปลี่ยนเป็น90ตัวเนี้ยจะใช้ สกัดกาแฟส่วนเทอร์โมตัวเนี้ยจะใช้ทำ steam นะครับ ก็คือ ทำ steam ก็คือ steam ตัวนี้นะฮะ แต่ผมเปลี่ยนเป็น140นะฮะเพราะว่า steam ใช้140ผมว่ามันน่าจะแรงขึ้นความฟู่ความอะไรอย่างนี้นะครับก็เปลี่ยนก็เล่นลองเล่นดูนะฮะอันนี้ก็ไม่รู้ว่าดีหรือไม่ดีแต่ว่าไอ้ตัว85เปลี่ยนเป็น90นี่ก็คือปกติแล้วนะฮะกาแฟ ที่เขาบอกว่าช็อตที่จะออกมาดีอุณหภูมิของน้ำต้องได้อยู่ประมาณ90องศาพอดีนะครับส่วน ทำไมผมถึงเลือกSKG นะครับทำไมผมถึงเลือกตัวนี้ ขึ้นอยู่กับเราเล่นนะผมคิดว่าแต่ตัว SKG ดีตรงที่ ตัว ฮีเตอร์นะครับฮีเตอร์ของมันเน่ะเป็นฮีเตอร์ในตัว ไม่เหมือนกับยี่ห้ออื่นที่เป็นฮีเตอร์กลมๆอยู่แค่ปาก อยู่แค่ปากของตัวไอตัวสกัดนะครับแต่ว่าตัวนี้ผมชอบที่มันอยู่ในตัวมันอยู่ในตัวมันและมันทำอุณหภูมิได้สูงได้เยอะนะครับ ก็คือเราจะเล่นยังไงก็ได้เรามา modify ตัวเทอร์โมสตัทเอานะครับผมก็ใช้หลักการบ้านๆของผมเนี่ยฮะถ้าใคร พี่คนไหนที่เก่งแล้วก็รู้เรื่องนี้มากกว่าก็ต้องขอแนะนำด้วยขอคำแนะนำด้วยนะฮะผมเองก็ผมเล่นแบบบ้านๆนะครับผมก็ มันก็มีหลายยี่ห้อนะฮะที่เป็นทรงแบบเนี้ยแต่ไม่ได้บอกว่าเป็นยี่ห้อของ SKG ที่ผมเลือก SKG เพราะว่าราคามันถูกเราจับต้องได้แต่คุณภาพของมันนะฮะไอตัวหม้อต้มมันนะฮะหม้อต้มมันเนี่ยผมคิดว่ามันมีคุณภาพแล้วมันใช้ได้นานนะครับขึ้นอยู่กับว่า เราจะเล่นรูปแบบไหนนะครับผมทีนี้ ส่วนตัวแผงวงจรแผ่นปริ้นมันนะฮะจะมีพวก ดีเลย์พวก cap อะไรต่างๆหรือพวก จอมอนิเตอร์อะไรของมันเนี่ยนะฮะไอตัวนี้มันดีตรงที่เป็น touch screen นะครับเป็น touch screen จอมอนิเตอร์ของมันเป็น touch screen แล้วมันก็เลือกได้ฟังก์ชันหรือเราจะเลือก manual ก็ได้หรือเราจะเลือก2ช็อต1ช็อตอย่างนี้นะฮะแล้วก็ตัว steam นะครับ ก็ผมก็เลยว่าตัวนี้น่าจะเล่นง่ายและอุปกรณ์ในตลาด มีขายนะครับผม ตัวสำหรับตัว SKG นะครับผมว่าเล่นง่ายดีผมก็เลยเลือกตัวนี้นะครับผมตอนนี้ผม modify ไปแล้วลองดูกันว่า เราเปลี่ยนไปแล้วแล้วลองมาสกัดกาแฟดูว่าจะได้ออกมาแบบไหนนะครับผม อย่าลืมนะครับผมก็ลืมแนะนำไปเมื่อกี้นะฮะ เวลาเปลี่ยนตัว thermo นะฮะเทอร์โมสตัทตัวนี้นะฮะ มันต้องมีซิลิโคนกาวที่จะทำให้ ตัว thermo เนี่ยแนบกันแล้วก็ทำให้คุณภาพคือมันรับอุณหภูมิได้ง่ายได้ดีนะครับผมก็ซื้อมานานแล้วแหละอันนี้มันเป็นซิลิโคนสำหรับใส่พวก sink พวก thermo นะครับผม ก็อันนี้ก็อย่าลืมใส่ในบริเวณ ข้างในมันนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะให้ดูภาพอีกทีหนึ่งด้านในหน้าสัมผัสมันฮะมันจะมีหน้าสัมผัสอยู่ตรงนี้นะฮะสองตัวนี้เวลาก่อนที่เราจะขันน็อตเข้าไปนะฮะมันจะมีตัวสัมผัสนะครับแล้วก็เทคนิคการแกะ ตัว อะไรอะตัวล็อกมันนี่นะฮะเราแค่จิ้ม เราจิ้มตัวนี้ฮะมันจะล็อกอยู่นะฮะเราจิ้มบริเวณนี้ จิ้มนะฮะจิ้มบริเวณนี้ปุ๊บมันจะหลุดออกเลยมันจะเป็นล็อกอยู่ข้างใน จิ้มปุ๊บแล้วก็ดึงออกนะครับผมจิ้มดึงออกนะครับมันจะเป็น เหมือนตัวล็อกนะครับ ก็จิ้มนะฮะผมไม่รู้ตอนแรกผมตัดเลย ที่ไหนได้อ๋อเขาให้จิ้มตรงนี้ ให้จิ้มตรงนี้แล้วมันก็ดึงออกได้ง่ายเลยนะฮะตอนนี้มันดึงออกไม่ได้เพราะมันล็อกอยู่แต่ถ้าเราใช้ หัวไขควงจิ้มไปนะฮะมันก็จะดึงออกได้ง่าย นะฮะเดี๋ยวผมลองจิ้มให้ดู นี่นะฮะจะดึงออกได้ง่ายแต่ถ้าเราไม่จิ้มมันจะดึงไม่ออก แล้วก็ใส่เข้าไปนะครับ ตัวนี้นะฮะซื้อมา มันแผ่นใหญ่กว่ากัน มันจะใหญ่กว่าตัวนี้นี่นะฮะมันใหญ่ผมก็มาเจียออก ต้องมา modify ให้มันเท่ากับไอตัวปลั๊กมันนะฮะ ตัวนี้ modify ไปแล้ว ซื้อมาอาจจะไม่ตรงรุ่น ก็ modify ครับเจียออกให้มันเท่ากันนะครับผม ครับ ตอนนี้เราก็จะใส่น็อตทั้ง4ตัว4มุมนี้นะฮะ เพราะว่าเวลาจะ modify หรือซ่อมต่อไปก็จะได้ทำง่ายๆนะครับ ไม่เอาฮะผมไม่ใส่ แล้วก็อีกเทคนิคหนึ่งนะครับ ก็มันไม่ใช่เทคนิคหรอกฮะเพราะว่าคือการทำความสะอาดนะครับผม ไอ้ตัวเนี้ย มันจะมีหัว ตะแกรงนะครับที่จะ สกัดน้ำออกมานะครับ แล้วก็ ฝุ่นบางทีอากาศกาแฟเรามันอาจจะเข้าไปข้างในนะฮะอันเนี้ยถ้าเป็นไปได้ก็ modify เปลี่ยนนะฮะมันมีขายอยู่ใน Lazada นะครับ ลองซื้อมาเปลี่ยนดูให้เป็นหัวละเอียดขึ้นให้หลายรูกว่านี้นะฮะ น้ำจะโฟลว์ได้ดีขึ้นนะครับ แต่อันเนี้ยผมใช้ตัวเก่าอยู่ ผมก็จะซื้อมาเปลี่ยนใหม่ แต่อันนี้เราบอกกันเทคนิคจากคนอื่นแหละฮะ ผมก็ดูมาใน YouTube เหมือนกัน เขาให้เปลี่ยน เปลี่ยนเป็นหลายๆรู มันจะได้ น้ำมันจะได้ออกมาเต็มที่ แล้วก็สกัดได้ดีขึ้นนะครับผม ไม่ต้องไปซื้อแพงครับ แค่เรามีลูกเล่นกับมันนะครับ หัวตัวนี้เหมือนกันก็ต้องเปลี่ยนครับ มันเป็นลูกยางเพื่อที่จะกันแรงดันน้ำนะฮะ แล้วก็หัวสปริง ตัวนี้นะฮะ มันจะมี น็อตอลูมิเนียมขันกลับคืนไปนะครับ ตัวนี้พยายามนะครับ อันนี้ผมขันมาหลายรอบแล้ว หัวมันก็จะบี้ๆหน่อยนะครับ ขันขึ้นไปให้ตรงนะครับ ขันขึ้นไปให้ตรง ลืมเอาไว้นี่ใส่ครับ <laughs> โทษที โทษที ลืมเอาตัวนี้ใส่นะฮะ ตัวตะแกรงมันใส่นะครับ ใส่ตะแกรงกลับคืนไปนะครับผม กล้องผมไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ขันเวลาเราไขนะฮะ ไขกลับคืนไป ไขให้แน่นเท่าเดิมนะครับ ถ้าเราปล่อยให้ ถ้าไขตัวนี้เข้าไปไม่แน่นนะครับ ไม่แน่นนี่มันบี้หมดแล้ว ไขควงก็ไม่เหมาะสมนะฮะ ต้องหาเบอร์ที่มันพอดีกับตัวนี้นะครับ ก็คือ พยายามให้มันแน่นกลับไปเหมือนเดิม ถ้าเราขันไม่แน่นนะฮะ สปริงมันจะอ่อน ก็เหมือนกับแรงดันน้ำมันจะออกมาเร็วขึ้น เมื่อไม่ถึงอุณหภูมิของมันนะฮะ แรงดันน้ำมันจะไม่ มันจะตัดเร็วขึ้น เพราะมันเกี่ยวข้องกันนะฮะ ทั้งเทอร์โมทั้งแรงดันน้ำที่มีอยู่ตรงนี้นะครับ ก็พยายามขันกลับคืนไปให้แน่นเหมือนเดิมนะครับผม ก็มีเวลาเราจะพยายามทำความสะอาดตรงนี้ฮะรสชาติกาแฟจะออกมาดีนะครับผม แล้วก็ลูกยางตัวนี้มีเปลี่ยนนะครับ ลูกยางพวกนี้มีเปลี่ยนนะฮะถ้ามันหมดอายุหรือว่ามันไม่ค่อยแน่นแล้ว เราก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับผม เสียบปลั๊กกันเลยนะครับ
มาปูทำให้
ครับก็จะทำการเปิดเครื่องก่อนนะครับตอนแรก มาดูกันว่าลักษณะของเครื่องนะครับ ก็คือมันจะร้อนแล้วมันจะตัดไหม เสียงลูกสาวครับ มีนะจ๊ะก็ดูกันนะครับเดี๋ยวลองดูกันว่ามันจะตัดตอนไหนนะฮะพอมันตัดแล้วผมจะปิด power ไว้หรือว่าเปิดค้างไว้มันจะตัดให้ไหมนะฮะว่ามันเสียเพราะตัวเทอร์โมสตัทจริงหรือเปล่าสำหรับตัว SKG นะครับ ถ้ามันร้อนได้ที่ถึงอุณหภูมิของมันที่เทอร์โมสตัทจะทำการตัดอุณหภูมินะครับ มันก็จะปุ่มที่ไฟที่มันกระพริบอยู่นะฮะมันก็จะหยุดนะฮะแล้วก็จะนิ่งนะครับตอนนี้ก็รอก่อนนะครับตอนนี้แม่บ้านกำลัง เติมกาแฟอยู่ อะไรนะเขาเรียกอะไรนะ กำลังอะไรนะ
ทำกาแฟ
กำลังทำกาแฟอยู่นะครับ อันนี้ขวดนมลูกไม่เกี่ยว ตัดแล้วครับดังแต๊กเบาๆนะฮะอันนี้คือถ้าเป็นเทอร์โมสตัทตัวเก่านะครับมันจะตัดดังแต๊กดังมากเลยฮะแต่ตัวนี้ตัดเบาๆครับ จะมาดูกันว่าอุณหภูมิ จะออกมากาแฟจะออกมาสกัดออกมาดีขนาดไหนนะครับ90นะฮะ90องศา แม่บ้านแทมแล้วครับ อันนี้ bucket นะครับอันนี้ตัว bucket ของมากับ SKG นะผมมี2 bucket นะฮะอีก bucket หนึ่งเป็น bucket modify นะครับเป็น bucket ที่ใช้กับร้านทั่วไปมาดูว่ากาแฟจะออกมาดีไหมแรงดันจะเป็นยังไงบ้างนะครับอันนี้เราใช้2ช็อตนะครับ กาแฟที่สกัดออกมาดีนะฮะจะเป็นหางหนูนะครับ จะยาวออกมาเป็นหางหนูนะฮะน้ำที่ไหลออกมานะครับ ลักษณะโห crema มาเต็มครับ อันนี้คือ90องศานะครับ ที่เราเปลี่ยนไป อันนี้2ช็อตนะครับ double shot ใช่ไหมแม่โอ้ crema ออกมาเยอะมากอันนี้ที่เป็น crema นะฮะไม่ได้เกี่ยวกับแรงดันโดยตรงกลิ่นหอมมากเลยก็คือเกี่ยวกับตัวของกาแฟด้วยนะฮะว่ากาแฟเป็นเกินแล้วแม่ โอ้โห crema มาเต็มฮะอันนี้เป็นขึ้นอยู่กับตัวกาแฟด้วยนะครับ อันนี้กาแฟที่เราเอามานี่ฮะเป็นของเฮียนะครับ กาแฟเฮียนะครับถ้าใครที่เล่นกาแฟอยู่ก็จะรู้จักยี่ห้อนี้ นะฮะ น่าจะบดละเอียด ใช่ไหมแม่
มันชื้นแบบว่า คือแบ่งใส่โหลแล้วใช่ไหมแล้วมันเหลืออยู่ครึ่งถุงก็เก็บไว้ทีเนี้ยมันก็น่าจะมีอากาศเข้าไปทำให้มันความชื้นมันยืด
อ๋อโอเค
มันก็เลยมีฟอง
ก็จะน่าประมาณนี้นะก็ชอบกันชอบกินกาแฟกันทั้งบ้านนะทั้งผมแล้วก็แฟนผมด้วย ก็อันนี้เดี๋ยวลองชิมดูว่าออกสกัดออกมาดีไหมแล้วก็อุณหภูมิ90องศาที่ซื้อเทอร์โมมาเปลี่ยนเนี่ยมันจะ โอเคหรือเปล่ารสชาติเป็นไงบ้างเดี๋ยวลองดูกันครับ โอเคครับมาเทกาแฟกันครับ สำหรับน้ำแข็งนี้
ใช้น้ำแร่ทำ
ใช้น้ำแร่ทำนะครับก็ซื้อตัวบล็อกนะครับมาทำ น้ำแข็ง ที่บ้านนะครับ
มีนะลูกออกมาเร็ว โอ๊ยไม่บอกไปใส่
อุ้ยแล้วจะกินได้ไหมครับเนี่ย
ไม่ให้มันละลายเพราะว่าอุณหภูมิของกาแฟมันร้อนอยู่แล้วค่ะ เราควรจะช้อนฟองออก หลอดดิ เอาหลอดไหม
เอาหลอดก็ได้เดี๋ยวลองชิมดูครับ กินกาแฟทั้งวันครับวันนี้ อันนี้นะฮะก็เมื่อกี้90องศานี่ก็เปิดค้างไว้มันจะร้อนแบบ overheat อีกหรือเปล่าเพราะว่าครั้งก่อนที่มันเกิดปัญหาก็คือถ้าเปิดค้างไว้นะฮะมันจะร้อนจัดไม่ตัดเลย ตรง boiler หม้อต้มของมันนะฮะมันจะร้อนขึ้นมาเรื่อยๆ
อือหือ
รสชาติเป็นไงเข้มไหม90องศา เดี๋ยว กินชม รสชาติเข้มมาก เข้มจริงๆอันนี้ไม่
อันนี้เรายังไม่ได้ผสมน้ำ
คือ90องศามันสกัดออกมาได้กลิ่น
อันนี้เป็นช็อตไงใช่
และได้รสชาติของตัวกาแฟเลยแต่ก่อนหน้านี้มันไม่เป็นอย่างนี้นะฮะมันจะขมดิเพราะมันร้อนจัดใช่ไหม
ผสมน้ำเข้าไปอีกดิ เปรี้ยว อืม
มันเปรี้ยวมันร้อนมาก
เบล
กาเปรี้ยวจ้ะเปรี้ยวจ้ะก็อันนี้ก็เปลี่ยนไปแล้วก็ดีขึ้นถือว่าโอเคฮะสำหรับตัว เทอร์โมสตัทที่เราซื้อมาใหม่ราคาไม่แพงนะฮะเทอร์โมสตัทตกอยู่ประมาณตัวละ20กว่าบาท30 20จนไปถึง60บาทแต่ผมซื้อมานี่ประมาณ30กว่าบาทนะครับก็ ไปแล้วเดี๋ยวเรามาลอง อีก bucket หนึ่งนะครับ bucket อีกตัวหนึ่งนะฮะว่าจะออกมาเป็นยังไงครับผม
เทใส่แก้วเหลืองไว้
ครับเดี๋ยวมาดูตัว bucket ตัวนี้นะฮะ ตอนนี้ยังไม่ได้ปิดนะฮะอุณหภูมิจะคงที่หรือเปล่า เหมือนกันครับ2ช็อต ลักษณะกาแฟจะออกมาเป็นยังไงนะครับ อันนี้ไม่เป็นครีมม่านะ แม่ ตัวนี้ไม่เป็นครีมม่าจะออกแบบเข้มมาก2ช็อตแต่น้ำไหลแบบ โจกเลยอะ ซีลไม่น่าจะแน่น อู้2ช็อตเยอะจัง เข้มไหม
ใช่ก็แรงดันมันไม่ได้เยอะเหมือน bucket ไอ้นั่นไงรูมันออกมาเยอะน้ำสายน้ำมันใหญ่กว่าไง
ใช่
แต่อันนี้มันรูมันเล็กไง
ก็จะออกใสๆหน่อย
มันก็เลยต้องใช้เวลาสกัดนาน
ทั้งวันครับกาแฟวันนี้ครับผม ก็เดี๋ยวจะเปรียบเทียบนะครับความแตกต่างนะครับก็แต่ผมไม่ได้ถ่ายวิดีโอก่อนหน้านี้ไว้นะฮะก็คือว่าถ้าเกิดว่า ผมเปิดค้างไว้นะฮะผมสกัด bucket อีกต่อไปนะครับหรือว่าอีกช็อตนึงนะครับมันจะฟู่ครับมันจะระเบิดปุ้มออกมาเลยแต่ตอนนี้นิ่งแล้วครับแล้วก็ความร้อนนะครับ ยังคงที่ครับยังอยู่ในอุณหภูมิที่คงที่ไม่ได้ร้อน heat เหมือนตั้งแต่แรกนะครับตอนแรกที่ยังไม่ได้เปลี่ยนตัวเทอร์โมสตัทนะครับ มันจะร้อนมากเอามือแตะไม่ได้เลยตรงนี้ร้อนร้อนมากๆเลยตอนนี้ถือว่าโอเคคงที่ครับ จบครับก็เป็นปัญหาที่ตัวเทอร์โมสตัทที่มันแถมมากับตัวมันนะฮะไม่ค่อยดีเท่าไหร่เราก็ modify กันได้ครับลองปรับเปลี่ยนกันดูครับเทอร์โมสตัทที่เราซื้อมาใหม่จะราคาก็จะแพงกว่าก็คุณภาพก็น่าจะดีกว่านะครับผมก็ลองเล่นกันดูครับแต่หม้อต้ม boiler ตัวนี้ผมยอมรับเลยว่าของ SKG เนี่ยถือว่าโอเคเท่ากับยี่ห้อที่เป็นลักษณะรูปร่างหน้าตาเดียวกันแต่ไม่ได้เขียนชื่อเป็นยี่ห้อ SKG นะครับสำหรับผมผมชอบตัวนี้มากเลยครับ SKG